สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับผม ภารกิจที่ 212 แล้วก็ 211 เหรอ แล้วก็ มีภารกิจที่ค้างค้างอยู่ โอ้โห เยอะมาก ไอ้ภารกิจที่ค้างค้างพวกนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะเล่นเป็น Stick War เล่นย้อนเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุย 212 211 ก่อนนะครับผม ภารกิจที่ 212 นะครับ ภารกิจที่ 212 เอาชีวิตรอด เราเจอกับ wave ของ Magic Q และ Merlic คิชูจะเข้ามาช่วยเหลือเราในการรบ แล้วก็เราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้นอาชิดอนนะครับ โอเค ไม่ได้เล่นนานแล้วมือไม้จะตึงๆ ก็เดี๋ยวลองซ้อมก่อนเนาะ ถ้าแพ้ก็เดี๋ยวไปอัพซื้อ skin ธรรมดานะครับ เล่นแบบ insane ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนแล้วกัน ประมาณนี้ลุยก่อนเลยโอเคผมเราจะได้เล่นเป็นคิชู คือไม่ได้เล่นนาน มาถึงเล่นคิชูเลยมันก็จะยิงแม่นเปล่าวะ ไม่เป็นไรลองดูก่อนครับ คือภารกิจนี้ถ้าเกิดได้เล่นอาชิดอนมันจะสนุกมากเลยนะ เราก็จะเอากองทัพอาชิดอนเรายิงเมจิคิวเขาอะนะครับ เขาจะมาเป็นเมจิคิวและเมอริก ถ้าเกิดเราเอาคิชูยิงเมอริก ยิงจอมเวทเขา เขาก็จะ heal เขาก็จะหันกลับไป heal ใช่ไหมใช่แหละ มันต้องใช่แหละ มาครับ ยิงยันหน้าไปก่อน ใครก็ได้ ใครก็ได้ในโลกนี้ ตาย60 60ตายไป ถ้าโดนเข้าหัวก็190เนาะ อันนี้ก็โดนไปก่อน190 190ไปก่อน จอมเวทเราสร้างได้1คนเงินมา เงินมาทองมา นี่ก็ยิงเข้าหัวไป ไม่มีปัญหา โอเค ทีนี้เขาก็จะมาอีก wave หนึ่งใช่ไหม แล้วน่าจะเพิ่มจำนวนขึ้นด้วย ธรรมชาติของเกมนี้ ถ้ามาเป็น wave แต่ละ wave จะเก่งขึ้น มีจำนวนมากขึ้นนะครับ นั่นไงมากันละ ขอหนึ่งทีก่อนแล้วกัน โอ้โห ไม่โดนว่ะหนึ่งทีอะไรครับ ต้องเล็งให้เร็วอ่ะ นั่นแหละ ตายไปหนึ่ง ถ้าเล็งให้เร็ว เล็งให้ไวไม่มีปัญหา แล้วก็ จัดการ minion พวกนี้ไปก่อน โอ้มันจัดการไม่หมดอ่ะเด็ อ่ะ ยิงโดนใครก็ได้ยิงไปก่อนครับ เพิ่มระยะยิงขึ้นไปเรื่อยๆ อ้าว ไอ้จอเวทตัวนั้นตายแล้วเหรอ สงสัยฟุกไปโดนหัวมั้ง คือบางทีเราเล่นเกมพวกนี้มันก็ต้องอาศัยดวง <laughs> ไอ้ที่พี่อาร์มเล่นๆมานะ เกมนี้นะส่วนใหญ่จะชนะ คือชนะดวง คือดวงดีชนะนั่นแหละ ไม่ค่อยได้ใช้ฝีมืออะไรเท่าไหร่ สารภาพตามตรง มันจะมีลูกฟุกๆอะไรแบบนี้ครับ คือเล่นไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนั่นแหละ แต่ว่าแพ้มากกว่าชนะอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาจะชนะมันก็ชนะแบบชนะเหรอ ได้เหรออะไรแบบเนี้ย คราวนี้เข้ามากัน3คนนะ ต้องพยายามยิง นั่นน่ะถ้าเข้าหัวได้นะ มันจะดีมาก โอ้โห มันฮิวพอดีว่ะ อันนี้ถ้าจะตึง ตายไหม ไม่ตายครับ ใครเห็นก็ว่าตาย ต้องตายแล้วล่ะ นั่นแหละมันต้องตายอย่างนั้น สั่งจอมเวทเราให้ยกทัพมาเคลียร์ minion หน่อยเด้ โอ้ยพี่เข้ามาแล้วครับ60 60เล็งไปข้างหลังไว้60ตายหนึ่งโอเค ทีนี้ไอตัวนั้น60ไม่เข้าหัวเลยตีมันใหญ่มันฮิวได้ตายไปไอจังหวะที่ควรจะเข้าหัวก็เข้าหัวก็ดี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 ถือว่าดี ทีนี้เราก็ ยิงไปไหนวะนะเมื่อกี้นี้โอเคทีนี้ก็ อันนี้ก็เวฟ3แล้วเนาะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้งเราก็สร้างจอมเวทมาอีก1คนแล้วนะครับผมตอนนี้จอมเวทเขา4ครับมันก็มากัน4คน เข้าหัวโอ้โหลูกฟุก เฮ้ยมันก็ต้องมีฟุกกันบ้างครับ ทีนี้ก็พยายามรักษาคิดชูเราไว้ไม่ให้ตายแล้วก็ ยิงย้อยๆไปเข้าหัวโอ้โหเข้าเต็มๆนั่นแหละแบบนี้แหละมันถึงจะดี ฮึบชึบเฮ้ยมันระยะแบบนี้ ระยะประมาณนี้ระยะทำการเราเลย เราอะมีคิดชูฝั่งเขาอะฮิวได้ ก็ต้องมาดูกันว่าฝั่งไหนจะเจ๋งกว่ากันแต่ตอนนี้เหมือนเราจะยิงไม่ค่อยโดนนะ ตายไปหนึ่งโอเคครับ192เข้าหัวไปอีกหนึ่งเข้าหัวแบบกลางอากาศด้วยกำลังกระเด็นกระเด็นอยู่แล้วก็เข้าหัว ฟึบชึก60ไม่เข้าหัวแต่ก็ตายโอเคพระอาทิตย์ตกดินพอดี4นาที47วินาที ก็ใช้ได้ใช้ได้ไม่เลวไม่เลวเพชรพี่อาร์ม 3,477 เพชรอะตอนนี้เพชรเยอะๆก็เก็บไว้เล่นไอ้อะไรนะ ไม่รู้จักจบตายโหคืนที่100แล้วต้องเล่นต่อนะครับผม แต่ตอนนี้ไปภารกิจที่เฮ้ยพี่อาร์มเล่นย้อนลงมานี่หว่ามันต้องเล่น211ก่อนแล้วค่อยไป212เอาไม่เป็นไรอาร์มไปเล่น211ต่อเลยนะครับภารกิจที่211เจอกับ tier 4 Borderland Flame Feeder เอาอีกแล้วเหรอแล้วเราจะได้เจอกับ Mercenary Source Ward Leader Xenophone นะครับอาเทยอสมาช่วยเราแล้วโอเคแล้วเราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบนะครับ skin ไฟนี่มันต้องเจอกับ skin ไอ้นี่นะ skin ไอ้ ดูดเลือดนะครับ คำถามก็คือว่าเราเนี่ยจะไอ้นี่ได้ไหมนะ จะจูเขาได้ไหมนะครับอาเทยอสมาแล้ว อาเทยอสมานี่เหรออาเทยอสมันทำไมมันแลไม่แลดูปกติมากเลยนะ เอาล่ะการสู้กับเซโนโฟนครับเราจะล่อเขา โอ้โหมันก็จะล่อเราเหมือนกันรู้หรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ เดี๋ยวนะนี่จังหวะแบบเนี้ย หันหลังกับ แจ๊ 4,800 เน้นเน้นจุกจุกแล้วเราก็ กลับบ้านให้พวกนี้มันโดน Castle Echelon เรายิงตายไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ก็มากันเยอะพี่ก็มากันเยอะโอ้เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะออกมาเก็บแร่ก่อนครับออกมาเก็บแร่ก่อน แต่เซโนโอ้โหเราก็ตายว่ะ ได้อย่างนี้ได้เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวนายจะได้เจอกับ ชึกโอ้โหสะท้อน damage ซีด เรานะซีด โอ้โห ลืมไปว่าพี่เขาสะท้อน damage ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ใช้ trick ดีกว่าครับ มานี่มานี่มานี่มาตีเรานี่งงใช่ไหมล่ะงงงโอเค เราใช้ trick ล่อเขานะครับ ไม่ให้เขามาตี บ้านเราแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะโดนไอ้นี่เรายิงไหมเนี่ยไม่ถึงครับ Castle Archidon ยิงไม่ถึง ตีสดๆก็ได้โอ้โหเต็มเต็ม เอาล่ะแต่อาเทยอสเราก็สามารถที่จะเก็บเจ้าเซโนโฟนได้นั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีละ ชึก ชึก ชึกโอเคนักธนูตายไป มันสู้ลำบากตรงนี้แหละเดี๋ยวเราเอาจอมเวทดีกว่าครับรอจอมเวทดีกว่าเขาไม่สร้างจอมเวทอะไรมามั้งอย่างมากก็น่าจะมีพวกสเปตอนอะไรเงี้ยจอมเวทเราถ้าใช้จอมเวทมันจะไม่โดนสะท้อน damage นะครับมัน ก็แก้ทางได้ดีอยู่แหละแต่ตอนนี้เนี่ย จู้ก่อนอย่าเพิ่งพูดมากอาชืบอาชืบตรงนี้แหละนั่นแหละยิงเราไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนนั่นแหละเราต้องการให้นายยิงเราไม่ได้เราได้จอมเวทหนึ่งคนละ เรามีตังสร้างละ สะท้อน damage เต็มเต็มเรานะโดนเต็มเต็มนักธนูคงไม่ต้องใช้เดี๋ยวรอเขาบุกมาหาเราแล้วเราสวน มาละมาละมาละเขามาละเขามาละเขามาละเราถอยจอมเวทอยู่ไหนเนี่ยไปจับให้โดนจอมเวทโอเคบึชหาย แล้วก็บึชอีกทีนึงหันหลังทำไมหลังอ่อนรู้ว่าหลังอ่อนแล้วหันทำไมครับผม มันคือ trick เพื่อนปึ๊บเขาให้แล้วก็รอครับรอจังหวะครับโอ้โหมากันไม่หยุดไม่หย่อนแต่เรามีจอมเวทคนที่2แล้วนะ เราเริ่มสบายขึ้นแล้วนะครับเนี่ยเอานักธนูให้หมด แล้วเราจะสวนละ สวนคราวนี้ได้น้ำได้เนื้อแน่ เอาเลยไป นี่เราจะมีซอสวาดอยู่คนหนึ่งครับ เราสร้างไว้เพื่อเอามาจุกโดยเฉพาะแล้วก็จอมเวทต้องไปละเราจะไปป่วนฐานเขาบ้างครับฝั่งเขานี่เก็บแร่กันสบายเลยเรายอมไม่ได้ โอ้นักธนูใหม่แล้วเหรอ นักธนูราคา300ถ้าฆ่าได้ก็สบายโอเคครับฆ่าได้คือสบายแต่ว่าเราโดนสะท้อน damage ว่ะตีเข้าไปทีนึง เลือดเราก็ลดเกือบหมด เดี๋ยวกันนะพอมันเห็นจอมเวทเราอ่ะมันก็กลับบ้านกันเลยนะอย่างน้อยต้องฆ่า พวกคนเก็บแร่เขาได้บ้างนะครับ เนี่ยจังหวะแบบนี้มันต้องได้คนเก็บแร่เขาบ้าง ไม่งั้นเราไม่ไหว เขาได้เก็บแร่สบายๆนั่นไงตายเลยทีเดียวเขาไม่ถอยเหรอไม่ถอยจริงอ่ะ ไม่ถอยจริงอ่ะถอยได้ต้องถอยโอเคเขาถอยเฮ้ยโอ้โหไม่ถอยครับใจเขาเด็ดครับพี่ก็ใจเขาถึง ใจถึงแบบนี้สืบเข้าไปใกล้กันแล้วได้คนเก็บแร่ด้วย สร้างมาอีกครับจอมเวทล้วนๆจอมเวทมันต้องให้จอมเวทแหละในการแก้ทาง สกินไฟไม่งั้นเราโดนสะท้อน damage ตายกันหมด แย่กันพอดีปึ๊บ แจ๊ะเข้าไปหนึ่งที สืบเท้าเข้าไปใกล้ๆครับไปลึกๆหน่อยลึกๆลึกๆลึกๆลึกแล้วหวดได้ไหมได้นักธนูโอเค ก็ยังดี จะได้ คนเก็บแร่ด้วยไม่ถึง เดี๋ยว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 อย่ายิงเรายิงเรานี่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 อย่ายิงจอมเวทอย่ายิงจอมเวทโอเค เรายอมตายก็ได้โอเค ยอมตายไปหนึ่ง ทีนี้ไปอีกครับ เขาไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วล่ะ นักธนูเขาไปหมดละเพราะฉะนั้น เราจะไม่ต้องใช้กองกำลังเราสู้ละ เรามาคนเดียวก็ได้คนเดียวเราก็โหด อะไรเพื่อน ขอหนึ่งทีก็ตายแล้ว ไหนอยู่ไหนครับ เฮ้ยคนเก็บแร่โอ้โหไม่มาเลยว่ะ จอมเวทจูก็ได้โอ้โหจอมเวทจู มันก็ซีดอยู่นะ ถ้าโดนก็ไปชุดหนึ่งก็อาจจะตายได้นะเพราะฉะนั้นหันหน้าไว้หันหน้าไว้ บึชบึช100 กว่า damage 112ทีนี้สืบเท้าไปใกล้ๆนี่แหละจังหวะแบบนี้เราจะได้คนเก็บแร่เขาแบบมากมาย จบเลยไหมพี่อาร์มว่าน่าจะจบได้เพราะฉะนั้นเราก็ลุยเลยครับบึช เดี๋ยวเราจะถอยกลับสักนิดนึงนะดูกองกำลังเสริมเขาหน่อยเกิดมาเป็นคนยงคนยักษ์นี่ก็เดี๋ยวก็ซีดอีกนั่นไงว่าละ <laughs> ว่าแล้วคนยักษ์มันต้องออกมา เดาเลยไม่เคยผิด ประสบการณ์มันบอกมาแบบนั้น ประวัติศาสตร์มันมักจะซ้ำรอยเสมอ บึ้ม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 เดี๋ยวบ้านก็แตกไปแล้วหรอกชนะละ แต่ชนะแบบอาเทยอสตายไง เสียดายเหมือนกัน ถ้าอาเทยอสยังอยู่คงสนุกกว่านี้8 นาที 44 วินาทีก็จัดว่าใช้ได้อยู่นะครับยากอยู่เหมือนกันนานอยู่นานอยู่ เรียบร้อยมันจะเป็นการเล่นแปลกๆหน่อยคือเราเล่นไล่ลงล่างนะ2 1 2 2 1 1นะครับแล้วก็ภารกิจที่พี่อาร์มค้างไว้ตอนที่หยุดทำคลิปไปเดือนกว่าเนาะโหกี่สัปดาห์เนี่ย1สัปดาห์สัปดาห์ล่าสุดไม่นับ1 2 3 4 5 6 6 สัปดาห์ที่ไม่ได้ทำคลิปครับผม เดือนครึ่งพอดีเป๊ะเลย อ่ะไม่เป็นไรมันเป็น Stick War เล่นย้อนไปแล้วกันเนาะเล่นแบบชิลๆสบายๆช่วงที่พี่อาร์มไม่ได้ทำคลิปก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ยังเข้ามาดูคลิปเก่าๆพี่อาร์มนะครับผม พอดีพี่อาร์มย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่อะไรแบบนี้ก็เลยแบบมันก็จะวุ่นวายกันนิดนึงนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณน้องๆที่ยังตามดูเกม Stick War พี่อาร์มนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม